สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกกกอกหรือบ้านกกกอกครับตำบล อ่าตำบลโคราช ตำบลโคราชนะครับอำเภอสูงเนิน อ่าจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้วันที่ เก้า มีนาหกเจ็ดครับ เราอยู่ที่ ปราสาทเมืองแขกครับ เอิญวันนี้เมื่อวานวันที่แปดวันนี้ที่เก้าพรุ่งนี้วันที่สิบ สามวันนี้เขามีงาน งานกินเข่าค่ำประเพณีท้องถิ่นของอำเภอสูงเนินนะครับนะ เขาอยู่จัดบริเวณปราสาทเมืองแขกนะครับ ครับนี่ครับ แล้วคนมาดูเต็มครับวันนี้ผมก็พูดตรงๆนะผมเพิ่งมาเห็นครั้งแรกปราสาทเมืองแขกอยู่ที่สูงเนินนะครับ ตอนนี้ก็จะมีพิธี รำบวงสรวง แล้วถามหน่อยครับ อันนี้เขาจะทำอะไรครับรำบวงสรวงเนี่ย
อันนี้เขา
โทษขอโทษสวัสดีครับ
เรียกอะไรนะบูชา
บูชา
อ่า หมายถึงว่าเขามาบวงสรวงว่าจะมีการแสดงนั่นนู่น
การแสดงอันนี้ละแสดงอันนี้
แสดงภาคกลางคืน
อ๋อ อันนี้กับบวงสรวง อันนี้ขอโทษทีครับ อันนี้ประวัติศาสตร์สมัยทวาราวดีไหม
อืม
มัน
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเนาะ
ค่ะไม่แน่ใจ มันน่าจะใช่นะ
เนาะ
ต้องครูสังคมอีกท่านหนึ่งก็เป็นนักแสดงอันนั้นน่ะจะรู้รายละเอียดเยอะ
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับขอบคุณนะครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็เดินดูไปเรื่อยๆวันนี้ครับตอนนี้ก็มีพิธีมาจากไหนครับ เรามาดูนี่ครับในเป็นเอ่อ เป็นหิน คล้ายๆเป็น เป็นปราสาทอันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็น ประตูเขาเนาะ อันนี้ก็จะเป็น มีประตูประตูอาจจะเป็นตัว เข้าไปข้างในอีกทีเดี๋ยวไปดูข้างในอีกทีครับเป็นยังไงครับไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นปราสาทเล็กๆเดี๋ยวผมไปอ่านรายละเอียดผมเพิ่งมาครับเนี่ยวันแรกครับไม่ทราบข้อมูล ไปเลยครับ นี่ก็เป็นประตูที่ สวยงามครับ อันนี้ก็ทางเขามันจะมองทะลุถึงกันเลยนะครับ อ๋อหนึ่งสองสาม ครับ ยืนนะครับนี่เราก็มา มาถ่ายรูปครับตอนนี้ประตูมันเหมือนจะ ทะลุถึงกันเลยนะครับ มองเนี่ยนู้นครับทะลุถึงกันเลยปราสาทเมืองแขก นะครับข้างหลังผมข้างหลังผมอีกสองประตูนะครับนี่ครับ สองประตู สามประตูครับ สี่ประตูอันนี้เป็นเหมือนหน้าต่างนะสี่ประตูแล้วครับ มาลงมานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนสักเป็นห้องนะครับ เป็นห้อง อันนี้ก็เป็นห้อง อันนั้นเป็นขอบประตู อันนี้ก็ เมื่อกี้สี่ห้าประตูนะครับ หกประตูตรงที่เขาเขายืนครับ
เมืองไทยเป็นบริษัททัวร์ภายใต้สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทย
แล้วก็ ตามมา ตรงนี้ก็เหมือนลักษณะเป็นกำแพงอะ ในประตู ตรงนี้ก็เป็น
ท่านรักชาติเอกฤทธิ์วัฒนศักดิ์ท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเนิน
รั้วนะครับเนี่ยเป็นรั้ว นี่อันนี้เป็นเหมือน เหมือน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 โซนแรกนะครับ
นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมาและสถาบันวิจัยไม้กระเบื้องแผ่นหินและทรัพยากรธรณีภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาได้ร่วมจัดการเดินทางท่องเที่ยวเส้นทางสายดวงดาวนั่งรถไฟ
อันนี้ก็เป็น อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะเป็นทัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้ก็ตัวนี้ ลักษณะจะเป็นหิน หิน
พิฮะนะครับหนึ่งแปดสาม
หินเป็นหินก้อนเรียงอันนี้จะทำใหม่หรือเก่าก็ไม่ทราบนะ
ล่องดินแดนดึกดำบรรพ์มหัศจรรย์ดาวคนอีกร่วมชมงานประเพณีกินข้าวค่ำของดีเมืองสูงเนินเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวนะฮะโคราชจีโอพาร์คโลกและมรดกโลกเขาใหญ่ในครั้งนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเหมือน ผมจะพูดอะไรเหมือน เหมือนวัดไหม เหมือนโบสถ์เหมือนวัด เมื่อกี้เท่าไหร่ครับหกเนาะ หก เจ็ด
ค่ะซึ่งคณะนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะก็จะได้
แปดประตู นะครับ แปดประตูนะครับ
ดื่มด่ำแล้วก็ เห็นความอลังการในประวัติศาสตร์ความเป็นมาของจังหวัดนครราชสีมาจุดสำคัญต่างๆที่เราทั้งสองคนได้กล่าวไปแล้วนะคะซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีต
ตอนนี้ทางประตูทาง เมื่อกี้ทิศ ทิศไหนผมจำไม่ได้ อันนี้ทิศตะวันออกมั้งครับเดี๋ยวขอโทษนะ อันนี้ก็มีไฟสอง ติด หกตัวเดี๋ยวผม
ถูกต้อง
ของ
ช้าๆนะครับ
ของจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะจุดเชื่อมโยงโคราชจีโอปาร์คค่ะ
ผมถ่ายเรียวหนึ่งสอง สามสี่
ถูกต้องแล้วนะครับอ่ะอันนี้เราก็คุยกันแบบคร่าวๆ
สี่ห้าหกหกตัวนี้นะครับ เจ็ดแปด
อาจารย์ครับถ้านักท่องเที่ยวมาถึงกันที่สูงเนินแล้ว
แปดไหม แปดประตูนะครับ โอเคครับ
นอกจากปราสาทเมืองแขกแห่งนี้ที่เรายืนอยู่กันเนี่ยนะครับต้องไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับอาจารย์
อ๋อลงมาครับ
ค่ะนอกจากปราสาทเมืองแขกองค์ประธานที่เรานั่งกันอยู่แล้วก็ยืนกันอยู่ตรงนี้นะคะถ้าด้านหลังเราตรงนี้นะคะไปประมาณสักกิโลเมตรครึ่งก็จะเป็น
ลงมาก็เป็นจุดนั่นครับเนี่ย จุดนั่นอีกเป็นเหมือน ปราสาท น้อยๆอีกสองอัน เหมือนคล้ายๆเป็นอารักษ์
โบราณสถานปราสาทโนนกู่ค่ะ
เหมือนวัดแล้วก็มีประตูเข้า
ครับ
เป็นกลุ่มลักษณะเดียวกับปราสาทเมืองแขกแต่จะ
ประมาณนี้ครับ นะครับ
อืม
มีน้อยนะคะ
อืม
ผมลงมาบันไดนะครับ
แล้วก็ไปทางทิศเหนือขวามือของเราทางนี้นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นปราสาทเมืองเก่าซึ่งเป็นอโรคยาสารในสมัยโบราณค่ะ
โอ้
ครับ
อ๋อมีถึงสามปราสาทด้วย
ค่ะเปรียบเหมือน กลุ่มนี้มีสามปราสาทด้วยกันค่ะ
อืม นะฮะ
ตอนนี้มีอาจารย์
และแล้วที่สำคัญค่ะพวกเราชาวสูงเนิน
ครับ
อันนี้มีงานกินข้าวค่ำนะครับ
ภูมิใจเพราะว่าตรงจุดอโรคยาสารหลังจากเราศึกษาแล้วนะคะจุดนั้นอาจจะเป็นจุดที่ถ้าเปรียบถึงปัจจุบันก็คือโรงพยาบาล
ครับ
ที่จะรับนะคะผู้คนในสมัยนั้นเข้าไปดูแลรักษาแล้วก็จะเคลื่อนขบวนไปที่พิมายค่ะ
อันนี้ก็ เล่าให้ฟังนะครับ
อ๋อ
ค่ะที่นี่เกิดก่อนแล้วก็จะเคลื่อนไปที่พิมายค่ะนั่นคือความสำคัญของปราสาทเมืองเก่าอโรคยาสารในอดีตการ
อืม
อ๋อเป็นคาโล
ค่ะ
โอ้นะฮะ
เป็น
เพราะฉะนั้นนี่คือความรู้รอบตัวจริงๆนะครับ
ถามนะครับอันนี้เป็นสามัญคือกะโหลกขยาสารหมดเลยใช่ไหม
จุดจุดนี้นะคะปราสาทเมืองแขกที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนปราสาทประธานเป็นที่อยู่ของพระมหากษัตริย์ค่ะซึ่งจะมีบรรลัยลายรอบทั้งสี่ทิศค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะแต่ปราสาทโนนกู่ที่เราก่อนจะถึงตรงนี้เป็นเหมือนหน้าด่านหน้าด่านแรกที่จะบอกว่ามีผู้คนเข้ามาในบริเวณ
อ่า
อืม
ปราสาทนี้ค่ะ
โอ
ค่ะนี่คือค้วามเป็นมาของกลุ่มปราสาทที่ตำบลโคราชแห่งนี้ค่ะ
สมัยทวาราวดีไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทวารวดีครับ
ประมาณ พันสองร้อย
หนึ่งพันสามร้อยปีค่ะ
สามร้อยปี
ใช่
ขอบคุณนะครับ
นะฮะก็เป็นกลุ่มปราสาทเดียวกันเนาะกับ พิมายนะครับแล้วก็อีกหลากหลาย
ใช่ค่ะ
ปราสาท
ปราสาทในจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับจริงๆต้องบอกว่าที่โคราชเราเนี่ยมีกลุ่มในเรื่องของปราสาทอโรคยาสารนะฮะแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มปราสาทที่เป็นในสมัยก่อนที่รวมไปถึงกันที่
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง เป็นที่อยู่กษัตริย์นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง ครับ อันนี้ก็มีงานอยู่พอดีครับ ครับ
ค่ะ
นี่ด้วย
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ซึ่งเส้นทางโคราชจีโอปาร์คค่ะเริ่มตั้งแต่อำเภอสีคิ้ว
ครับ
มาสูงเนินเราเข้าไปเขตอำเภอขามทะเลสอ
อืม
งาน
อืม
ไปที่
กินข้าว
ฮะ
อำเภอเมืองเราก็จะมีปราสาทหินพนมวันเป็นกลุ่มปราสาท
ค่ำครับ
ถูกต้อง
นะคะแล้วก็ไปจบที่ อำเภอเฉลิมพระเกียรติซึ่งมีซากไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์
ครับ
นั่นแหละค่ะคือห้าอำเภอที่มีความโดดเด่นแล้วก็มีการสืบค้นนะคะทาง
อืม ประเพณีกินข้าวค่ำของดีเมืองสูงเนินครับ
ประวัติศาสตร์ธรณีวิทยาภูมิศาสตร์แล้วเราจึงได้รับการรับรองเป็นโคราชจีโอปาร์คค่ะ
โอเคครับ
นี่ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับของเมืองโคราชซึ่งหลายๆท่านน่าจะได้ทราบเรื่องราวตรงนี้กันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ก็เดินไปดูเลยครับอ๋อสรุปว่าจุดปราสาทเมืองแขกเป็นที่อยู่ของ
เรียกได้ว่าเป็นเมืองเก่า
กษัตริย์ เมืองเก่าเป็นที่อยู่ของกษัตริย์
<laughs> นะฮะของของคนไทยเราแล้วกันนะครับแล้วก็คนโคราชกันด้วย
อ๋อแล้วก็มีอโรคยสารอีกสองที่นะครับ
ค่ะคุณโอขาช่วงนี้ด้านหน้าปราสาทนะคะพ่อเมืองแม่เมืองสูงเนินคืนนี้ท่านจะเป็นพระเอกนางเอกให้กับเราด้วยค่ะ
เป็นนักแสดงกิตติมศักดิ์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะท่านนายอำเภอเดชฤทธิ์ถิตฉาย
โอ้โหวันนี้
และคุณนายของท่านค่ะคุณนายจิรประภาถิต
อันนี้ก็เป็นเหมือน
<laughs>
ฉายค่ะ
วันนี้ท่านแต่งแบบทรงเครื่องแบบโอ้โหเต็มเลยนะฮะ
เหมือน เป็นหน้าด่านนะเป็นห้องหน้าด่าน
อีกคู่หนึ่งค่ะท่านจะแสดงสลับกันนะคะ
ดูแล
ครับผม
ท่านพันตำรวจเอกสุภวัฒน์อังคสยาวัฒน์ครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสูงเนินและคุณนายของท่านซึ่ง
อันนี้ เราไปดู มองนี้ครับ อันนี้เป็นเหมือน เหมือนแนว
ครับ
เมื่อคืนก็นั่งเสลี่ยงท่านจะแสดงอีกคืนวันพรุ่ง
รั้วนะครับ ครับ
พรุ่งนี้แสดงในพื้นที่
นี้ค่ะ
อันนี้เป็น
ของอำเภอสูงเนินนะครับแล้วก็รวมถึงนักแสดงต่างๆเนี่ยจะมี
อ๋อ อันนี้เป็น พันสามร้อยปีอันนี้เป็นรั้ว
รวมกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ความอลังการตระการตาในทุกๆปีของการแสดงแสงสีเสียงนะครับกินเขาค่ำ
ทำด้วยหินนะครับ หินยังเป็นหินเก่า ดูลักษณะการ นะครับ ครับ
เปลี่ยนไปทุกปีปีนี้เป็นที่เท่าไหร่แล้วครับ
เป็นเมืองที่อยู่ของพระมหากษัตริย์นะครับ
ค่ะปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบแปดแล้วนะคะเราเริ่มมีกิจกรรมประเพณีกินข้าวค่ำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ครับ
ครับผม
แล้วเราจะหยุดไปปีนึงปีนั้นหยุดไปปีหนึ่งถ้าแบบนั้นปีนี้ก็จะเป็นครั้งที่
อืม ครับ
ยี่สิบเก้านะคะ
โอ
โอ้เคครับ
นะแต่ถ้าถ้าจัดจริงๆปีนี้คือเป็นปีที่ยี่สิบแปด
ใช่ค่ะครั้งที่ยี่สิบแปด
นะครับเป็นครั้งที่ยี่สิบแปดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเดิมๆกันทุกๆปีกันอยู่แล้วความอลังการตระการตาเรื่องราวก็จะถูกการปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสม
ครับก็สรุปได้ความว่า บริเวณตรงนี้มี กลุ่มปราสาทอยู่สาม อยู่สามอยู่สามที่
ค่ะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะ
นะครับอันนี้คือเป็นเหมือน
ครับผม
วังหลวง
แม้แต่ ที่นั่งกินข้าวค่ำที่ท่าน
แล้วก็จะมี
ครับ
ผู้มีเกียรติได้แลกเปลี่ยนกับพวกเราแล้วบางกลุ่มท่านมาถึงแล้วท่านก็ไป
อโรคยาสารคือ อโรค ยาสารคือที่เป็น
กับท่านรองผู้ว่านะคะเดิมนั้นเราจะเป็นวงวงโต๊ะนั่งกับพื้นนะคะแต่วันนี้เราก็รับกลุ่มนักท่องเที่ยวหลายๆท่านวันนี้หลายพื้นที่นะคะลงรถตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างก็อาจจะเมื่อยล้านั่งพื้นก็อาจจะไม่สะดวก
เป็นวัดนะเนาะ เป็นวัดเนาะ เป็นวัดของเรา เป็นวัดที่รักษาโรคอะเนาะ โรคยาสารคือที่โรงพยาบาล นะครับก็ อยู่สองที่ นะครับสวัสดีครับ เมื่อวานก็มากันนะครับ ครับ วันนี้ก็มีงานกินข้าวค่ำ
เราก็จึงปรับเปลี่ยนเป็นเก้าอี้ค่ะ
ของดีสูงเนินครับ
เป็นเก้าอี้สนามนะครับก็จะได้
แต่
น่าสนใจครับ
นั่งง่าย
แต่เรายังมีโต๊ะค่ะคือโต๊ะอาหารอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม
แต่ไม่มีโต๊ะนั่งต้องไปนั่งข้างๆ เดี๋ยวถ่ายกิจกรรมให้
เหมือน
ค่ะ
ดูครับ
เดิมเหมือนเดิมอาหารนี่เป็นโต๊ะโคราชใช่ไหมฮะ
เป็นการ ใช่ค่ะมีอะไรบ้างทราบไหมคะ
ดีครับ
หนึ่งคือส้มตำ